อีฟขอพูดถึงประเด็นของอิงฟ้ากับชาล็อตตอนนี้นะคะ อย่างที่เห็นแหละว่าเป็นข่าวออกมาว่ามีรูปหลุดชาล็อตกับผู้ชายคนหนึ่ง พอดีอีฟเห็น moment ของทั้งคู่หลังจากที่ไปออกรายการของคุณวูดดี้นะคะ มันสะเทือนใจอยู่นะ ตอนที่เห็นอิงฟ้ากอด standee ตัวเองใช่ป่ะ แล้วก็พยายาม entertain กับแฟนคลับอะไรเงี้ย แต่อีกฝั่งหนึ่งคือชาล็อตก็คือนั่งร้องไห้อยู่ เราไม่รู้หรอกว่าลึกๆทั้งสองคนรู้สึกอะไรยังไงนะคะ แต่เรารู้สึกได้ว่ามันไม่ใช่สถานการณ์ปกติอะซึ่งอยากจะพูดถึงประเด็นนี้เพราะว่าเราเห็นถึงดาบสองคมของการมีคนรักมากๆเนี่ย วันหนึ่งเขาอาจจะกลับมาเป็นคนที่ไม่ชอบเราเลยก็ได้ อย่างที่เพื่อนๆเคยเห็นแล้วว่าอีฟอะจะดูผลงานของทั้งคู่เนาะ ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ก็เคยทำ react เอาไว้คือแบบเราอะติดตามผลงาน แล้วก็ชอบเวลาเขาอยู่ด้วยกันเป็น moment อย่างเงี้ย มันเป็นความรู้สึกที่น่ารัก หรือเวลาไลฟ์สดทั้งคู่แบบส่งมุกตลกให้กันอะไรเงี้ย คือมันน่ารักมากๆเว้ย แล้วเวลาเราดูผลงานเขาอ่ะแบบตอนแสดงซีรีส์อะไรเงี้ย เราก็หวีดกับซีนต่างๆที่เราได้ดูเป็น service ให้แฟนๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ว่าอีฟจะเป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยกล้าจะเป็น shipper แบบหนักๆ เพราะกลัวสิ่งนี้นะคะ อย่างที่เพื่อนสังเกตว่าอีฟอะดูหนังเลสเบี้ยนหนังหญิงรักหญิงมาเยอะมากนะคะ แต่จะไม่ค่อย ship ทั้งคู่ในชีวิตจริงอะไรเงี้ย เพราะกลัว moment แบบนี้แหละ จริงๆก็แอบ ship นะ แต่ว่าไม่ค่อยกล้าแบบ ship ไป 100% อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือจะเป็นแนวแบบชอบดู moment น่ารักน่ารักเวลาเขาอยู่ด้วยกันมากกว่า แต่มักจะเผื่อใจไว้เสมอว่าเขาเป็นคู่จิ้นกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ไม่ได้เป็นคู่จริง จะเผื่อใจอย่างเงี้ยตลอดนะคะ เพราะว่ากลัววันแบบนี้แหละ อย่างกรณีเนี้ยเนี่ย คนที่อกหักมากกว่าเจ้าตัวอะไรเลยเนี่ย ก็คือแฟนคลับที่จิ้นมากๆ ship มากๆ ซึ่งจริงอ่ะ มันเป็นดาบสองคมนะ อย่างที่บอกว่า moment ที่มันฟินมันดีอ่ะ มันจะแบบโคตรดีโคตรฟูเลย เพราะเราอะลงแบบถลำไปเลย 100% แต่ถ้าเจอ moment แบบเนี้ย อย่างน้องเปิดตัวหรือเห็นภาพหลุดกับผู้ชายอะไรเงี้ย มันจะกลายเป็นความรู้สึกที่แบบพังพินาศ พอมันเกิดความรู้สึกว่าเราผิดหวังกับความสัมพันธ์ที่เราเคยคาดคิดว่ามันจะต้องเป็นแบบเนี้ย มันเคยดีที่เขาอยู่ด้วยกัน หรือเราเคย ship ว่าเขาเป็นคู่กัน แล้วพอความสัมพันธ์มันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคาดหวังเอาไว้อะ มันกลายเป็นว่าเราพุ่งเป้าไปโจมตีอีกฝั่งหนึ่ง คนฝั่งที่เขาไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด ซึ่งเอาจริงๆป่ะเพื่อน อีมีความรู้สึกว่าจะว่าแฟนคลับผิดไปเลยซะทีเดียวอะก็คงไม่ได้ เพราะว่าช่วงหลังๆมานี้ต้องยอมรับจริงๆว่าฝั่งหนึ่งเนี่ยมีการแสดงความรู้สึกที่ออกมาชัดเจน ตอนแรกอะเป็นฝั่งหนึ่งมีการแสดงความรู้สึกแบบเปิดเผยความรู้สึกชัดเจน และพออีกฝั่งหนึ่งไม่ได้รู้สึกตรงกัน ก็เลยไม่ได้เกิดความสัมพันธ์ขึ้นอะไรอย่างงี้เนาะ แต่ว่าช่วงหลังๆอ่ะอีกฝั่งหนึ่งก็คือเริ่มรู้สึกใช่ไหม เราเองก็เป็นคนหนึ่งที่ลุ้นกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ แต่ก็แอบเผื่อใจไว้ห่างๆ เพราะกลัวอะไรแบบนี้นี่แหละ แต่ต้องยอมรับว่าช่วงหลังๆอ่ะอีกฝั่งหนึ่งเขาชัดเจนกับความรู้สึกขึ้นมานะคะ ว่าเขาก็รู้สึกเหมือนกัน แล้วก็เหมือนกลายเป็นว่าคนที่เคย จีบก่อนค่อยๆถอยความรู้สึกออกไปเหมือนที่มีคนบอกว่าจาก100ค่อยๆลดลงแล้วก็จาก0ค่อยๆเพิ่มขึ้นมันก็เลยกลายเป็นความรู้สึกที่คน ship อะอีฟเข้าใจนะมันเกิดความมีลุ้นเกิดความมีความหวังขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วอยู่ๆเจออันนี้ปั้งเข้าไปมันก็เลยเกิดความรู้สึกแบบงงนะคะว่าอ้าวแล้วที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อไม่นานนี้คืออะไรสิ่งที่สื่อสารออกมาคืออะไรแต่ใดๆก็ตามนะเพื่อนอยากจะบอกว่าเราก็เห็นกันอยู่แล้วว่าไอการมีคู่ ship มี moment อะไรเงี้ยโอเคมันดีมันน่ารักเราได้เสพ moment อะไรต่างๆเนี่ยแต่อย่าให้มันไปถึงขั้นที่พอคนใดคนหนึ่งไม่เป็นอย่างที่เราคิดเราไปโจมตีเลยอะไรเงี้ยเนาะหรืออย่าให้มันถึงขั้นที่รู้สึกว่าเราเองเหมือนถูกหลอกหรือถูกโกหกอะไรอย่างนั้นเลยดีกว่าอะไรเงี้ยอย่าให้มันถึงขั้นนั้นแล้วก็อยากจะบอกว่าตอนเนี้ยมีคนบอกว่าคิวศูนย์ขยับแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ ก็ไม่รู้แหละไม่ว่าเรื่องราวมันจะเป็นไปในทางไหนนะคือทั้งคู่อาจจะแบบคู่ ship อาจจะไม่ได้แล้วหรืออาจจะยังเป็นคู่ ship กันต่อไปได้อะไรอย่างงี้ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าไม่ว่าจะออกทางไหนก็ให้กำลังใจแล้วกันเนาะไม่ว่าจะไปใน way เดียวกันหรือว่าแยกทางกันอะไรเงี้ยโหมันก็ต้องไปต่อนะคะแล้วก็อยากจะบอกว่าพักๆบ้างก็ดีนะไอ้เรื่องคู่ ship อะหมายถึงว่าแฟนคลับอะแบบตอนเนี้ยโหบางคนแบบเตรียมหาคู่จิ้นคู่ต่อไปแล้วอะไรอย่างงี้เนาะว่าจะใครดีก็โอเคแหละมี moment มันก็ดีมันก็น่ารักแหละแต่แบบบางทีอะพักหายใจหายคอกันบ้างเนาะเป็น shipper ไม่เจ็บกันบ้างไง ไม่เหนื่อยกันบ้างเหรออะไรเงี้ยก็ให้อิงฟ้าได้มีช่วง gap บ้างก็ได้พวกแกถ้าการ ship มันแบบ <laughs> มันทำให้เราเจ็บ ถ้าการ ship มันทำให้เราเจ็บเราต้องเรียนรู้นะ ก็ต้องมี limit มีเลเวลแล้วก็อย่าเพิ่งจับใครมาคู่เลย <laughs> คือให้มันแบบหายใจหายคอกันหน่อยเนาะหรือบางทีเขาอาจจะปังๆก็ได้ช่วงนี้ที่เป็นแบบนี้ก็ได้อะไรอย่างนี้นะคะแต่ไม่ว่ายังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ตัวเองด้วยเนาะ ที่แบบเรา เสพสื่อหรือดูอะไรก็มีสตินิดนึงอันนี้บอกตัวเองนะคะว่าจะ ship จะอะไรก็ยังหน่อยแต่ดีที่แบบว่ายังไว้อยู่เพราะกลัวว่าจะเจอ moment อะไรแบบนี้แหละไอ้ที่มาทำคลิปนี้ไม่ได้อยากจะซ้ำเติม shipper อะไรอย่างงี้นะเว้ยแต่อยากจะบอกว่าแกในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วก็ move on กันเนาะแล้วก็อยู่บนพื้นฐาน based on อะไรที่มันแบบความแน่นอนคือความไม่แน่นอนอะ ก็อยู่บนพื้นฐานนี้แล้วก็ให้รู้ว่าทุกๆอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงได้เสมอเนาะก็ให้เราแบบตั้งรับได้ดีขึ้นถือว่าสถานการณ์นี้เป็นบทเรียนแล้วก็ใครรู้สึกอกหักจากฮิวใจอะไรยังไงก็มาคอมเมนต์ทิ้งกันไว้ได้ตรงนี้เลยนะคะเดี๋ยวมาคุยกันค่ะ